ออนคุยกับสภาดิ
โอ้โหเว้ยกันไป
เราเดี๋ยวเดี๋ยวถึงไม่ได้เอาคิดถึง
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงไอ้ดำอ่ะข้างหลังอะมันแต่งตัวเป็นไอโจ
แต่งตัวไปโจแต่งตัวไปโจเฮียดูดิ
มีอยู่สอง
หลอดตายไม่เหนียวนี่หลอด
หรือเปล่าครับ
เดี๋ยวรอพี่ก๊อฟแป๊บนึงนะครับ
ชวนน้ำไปอยู่เอ็มเคแล้วเหรอน้อง
ไอเรียกพี่กลับมาแล้วบอส
มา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 อ่ะเอ็มเคว่าครับเรียกมาเล่าก่อนเลยเกิดอะไรขึ้น
ไอโจใจเย็นเพื่อนโจใจเย็นโจใจเย็นเพื่อนเราบุคคลสาธารณะเพื่อน
เล่ามาเลยเล่ามาเลย
มันมันบุคคล
ครับพี่
ระดับบีเบอร์เพื่อน
เพื่อนอยู่ดีเพื่อนโดนแทงที่ขายาครับ
อ๋ออ่ะโอเคแทงกันเรื่องอะไรครับขอเหตุผลหน่อย
อ่าเรื่องนี้แจ้งพี่ก๊อฟไปล่าสุด
ไอ้ไล่ตัว
อ๋อไอ้แต่ถีบพี่บอกแล้วไม่เหรอครับว่าถีบมันมันเดินตอนนี้ไม่ได้อะ
เมื่อกี้พี่ก๊อฟผมไม่ได้เอามา
ไม่ไม่ เอางี้เอางี้พี่ตุ่มครับ story ที่ถีบเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ไม่สามารถฟันเป็น story เล่นแบบว่าไม่ฟันเป็นเรื่องได้ครับดังนั้น LK ลงมือโดยเกิดเหตุนะครับที่ LK โดนเตือนหนึ่งครั้งรอบหน้ากรุณามี story ชัดเจนก่อนถึงเข้าลงมาลงมือนะ
ยังไงนะครับขออีกรอบ
หมายถึงว่าตอนนี้เราลงมือไปก่อนรอบแรกอ่ะทางสภาไม่ได้ว่าอะไรเพราะเราเหตุเกิดจากเขาไปถีบเราซึ่งเรามีหลักฐานอะไรก็ว่ากันไปนี่พี่ไม่ติดเราสามารถดำเนิน story ได้ปกติแต่เนี้ยตอนที่ขึ้นสภาปุ๊บเนี่ยตอนที่ที่เราถีบครั้งหนึ่งเนี่ยมุมมองสภานับว่าลั่นอยู่แล้วอันนี้ทราบวันดีดังนั้น
อ๋อมันมันแค่ขึ้นกับสภาไม่ได้
เข้าใจครับเข้าใจครับเข้าใจครับ
ได้ครับครับรู้เรื่อง
นั้นสภาเตือนครั้งหนึ่งนะครับรอบหน้า
คุยคุยเลยได้ไหมครับว่าถีบทำไมอะครับไหนๆก็มาแล้วนี่ครับ
อันนั้นนั้นคุยกันได้ครับ
เออเออเออ
ลั่นครับพี่ลั่นครับผม
คนไหนถีบครับคนไหนถีบ
ผมผมผมเองครับ
อ๋อโอเคครับลั่นเนาะ
แต่แค่นอกสภาก็ปกติใช่ไหมครับพี่
แล้วขอโทษยังครับขอโทษ
ขอโทษแล้วขอโทษพี่ไปก่อนขอขออธิบายจบเดี๋ยวไปเถียงกันเองคือในกรณีอย่างนี้ LK รอบหน้านะครับกรุณามีตอนที่ชัดเจนก่อนค่อยลงมือนะเพราะถ้าลงมือเกินกว่าเหตุอีกลงมือโดยไม่มีสาเหตุอีก
ไม่ผมผมลงมือโดยมีสาเหตุครับเขาถีบคนในแก๊งผมผมเลย
ใช่หมายถึงว่ารอบรอบนี้ไม่ว่ากันไงแต่รอบหน้าต้องชัดเจน
ได้ครับได้ครับได้ครับรอบหน้าเข้าใจครับรอบนี้รอบนี้
พี่ออกออกจากนี่ทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
อะไรนะอะไรหวัง
ออกจากนี่เขาตีผมได้อีกไหมเนี่ย
อ๋อแต่นี่ถ้าเขาจะตีมึงก็ต้องมีเรื่องเราชัดเจนไง
โอเคครับ
มันมีรถชนพี่เขาชนรถผมอ่ะ
อ้าว
ผม
หัวน้ำเงินด้วยหัวน้ำเงิน
พาวอ่ะ
ฝากระโปรงเปิดเลยครับ
มีรูปหรืออะไรไหมครับ
อันนั้นอันนั้นพี่พี่พี่แจงต่ออันนี้บอกฝั่ง MKK นะครับในกรณีลั่นมากกว่านี้สมมุติว่าเราไปลั่นใส่ LK อีกสองสามไม่ต้องสองรอบหรอกอีกทั้งสองรอบเนี่ยพี่ให้เล่นแล้วนะครับพี่ว่าไม่ลั่นแล้วนะ
ได้ครับ
อ่าอันนี้บอกก่อนอันนี้เตือนก่อนส่วนในกรณีเรื่องรถชนรถชนอะไรก็ดำเนินตอนที่ปกติครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ารถชนพี่ค่อนข้างเล่นให้เล่นยากนะครับดังนั้นเราไปหาเรื่องมาชัดเจน
ไม่เดี๋ยวเขาชนจี้จนรถผมพังเลยนะพี่แบบเป็นสิบทีอ่ะ
โอ้เอาในนั้นนั้นนั้นต้องคุยครับถ้างั้นไม่น่าได้อุบัติเหตุ
เจ้าตัวอยู่ไหมครับบอสเจ้าตัวอยู่ปะ
รถรถคันไหนครับ
รถแม็กลาเรนนะครับ
มีแบบมีรูปไหมครับ
ขอลูกก็ได้นะเรียกตัวถูกคันไหน
รูปนี้ต้องผ่านโทรศัพท์ไหมครับพี่
เอฟ สิบสองได้ครับ
โอเคครับ
ไม่มีไหมวะน้อง
พี่เปิ้ลมีพี่เปิ้ล
ช็อตที่มันชนฝากระโปรงรถ
เอฟ สิบสองไอเปอร์ เอฟ สิบสองไอเปอร์ใช้ได้ทุกงานเลยวะ
มีมี เอฟ สิบสองไหมน้อง ถ้าช็อตที่ฝากระโปรงเปิดก็ได้รถกูพังอ่ะ ไอตัวหัวน้ำเงินอะครับเรียกมาคุยได้ไหม
ไอเปอร์หาเปอร์หารูปรอเลยก็ได้นะ
MKK หัวน้ำเงิน
เอามาคุยหน่อยได้ไหมครับ
ไอบีมอะไร
พี่ละผมผมไม่เห็นตอนที่มันชนอะแต่ว่าผมไปกระทืบมันเลยอะพี่พี่ละ
มึงก็เอาตอนเอาฝากระโปรงเปิดมาได้ปะมีตอนฝากระโปรงเปิดปะ
แล้วแล้วในโกบอสไม่มีเหรอในโกบอส
ไปดูไปแคปในโกบอสมาบอสโกค่ายแดง
ไม่ได้ไม่ได้
บอสก็ต้องแคปของตัวเองอะบอส
บอสไม่น่ามีป่ะเอฟสอง
ไอคนไอคนที่มาช่วยกูกระทืบอะน่าจะมีอยู่
ไอเปอร์อะมีป่ะไอเปอร์อะ
ไอเปอร์มันเห็นแค่มุมกระทืบมันไม่เห็น
ผมไม่มีพี่
งั้นก็ต้องปล่อยอะบอสปล่อยไปแล้ว
อยู่ในวอลนี่ครับเรียกเรียกมาคุยได้ไหมครับ
เรียกมาคุยได้ไหมอ่ะ
เนี่ยครับพี่น้องกำลัง
บอกแล้วค่ะบอกแล้ว
ไอเธอมาสภา
เอารูปมาดิที่มาช่วยกระทืบมีป่ะมีไอสอง
เนี่ยที่ที่ที่เห็นผมเห็นแค่นั้นที่ที่ผมส่งให้ดู
อ๋อเนี่ยที่ที่ไอสิงห์ส่งมา
เห็นว่าเป็นใครเฉยอะบอสแต่ไม่เห็นว่าตอนชนอะ
ก็ลองส่งให้สภาดูก่อน
เราเนียนหลอกถามมันเลยได้ไม่ได้เหรอบอส
อะไรมันมันมีกฎห้ามแต่งห้ามห้ามแต่งตัวแซะด้วยเหรอวะ
เนี่ยมามาแล้วปะตอนนี้คุยแล้วครับ
เราชนเราชนทำไมอ่ะ
ไอชนตอนไหนเหรอครับ
ก็ตอนพาวไงมันชนรถพี่พังเลย
ถ้าไอชนรถพี่พังเลยเหรอครับ
ใช่ เป็น
ออกแนวนี้แนวนี้
นี่แนวนี้แนวสู้มือเลย
แนวนี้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 
แต่ว่าผมโดนไล่ชนนะครับ
เราแหละชน
ไอรถรถพี่พังตอนไหนเหรอครับพี่
ตอนที่จอดเองไงจอดด่ากับเองอยู่นะ
ไม่ผมผมด่าด้วยเหรอครับ
ไม่ไปถึงเด็กๆพี่ไปด่ายังไงเองชนอ่ะ
ไอพี่มีหลักฐานไหมครับพี่พี่กอฟครับพี่กอฟพี่กอฟมานี่หน่อยครับผมขอคุยกับพี่พี่แป๊บนึง
ครับ
โอ้กำลังอินเป็นทนายกันอยู่ครับบอสไม่ต้องแปลกใจแต่
เราเรามีรูปเรามีรูปอยู่เรามีรูป
ไม่ไม่ต้องห่วงว่าระยะยาวโดนอยู่แล้วมันก็ได้แค่ยิ้มแค่นี้แหละ ให้มันยิ้มไปเถอะไอเรื่องปัญญาอ่อนแค่นี้เดี๋ยวระยะยาวเดี๋ยวรู้กัน ดูว่ายิ้มได้กี่สักกี่
อุ้ยไอ้แม็กเข้าแล้วไอ้หลอดเข้าแล้วไอ้เหนียวเข้าแล้ว
คนเลยเองเหรอวะ
ไอ้เหนียวเข้าแล้วเจ๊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 
พรุ่งนี้สามสิบ
เชี่ยเอ้ยคิดถึงยูโน่เพื่อนกูว่ะ
ทำรูปมายังส่งให้กูดูมั้ย
ไม่กูแซะมันที่เอ็ดคนไอ้เหี้ยมึงจะตอบทำเหี้ยอะไรล่ะ
มีรูปให้กูดูมั้ย
เอ้ยกู
ที่มันชนรถกูอ่ะ
กระซิบนะเมื่อกี้
ย้ำนะครับรูปเจนมาพี่เอาหอนเลยนะไม่ว่าฝั่งไหนก็ตามทีนะครับ
เฮ้ยไอ้นี่กลัวไอ้นี่กลัวรูปเจนเลย กลัวรูปเจน กลัวรูปเจน
คุ้นๆว่ะเจนนี้
แล้วเรามีไหมเนี่ยรูปอ่ะ
บอสครับตอนผมไปรถรถบอสปกติเลยครับไม่มีอะไรพังเลย
แล้วมีตอนช็อตฝากระโปรงเปิดไหมเรากลัวโปรงหลังอะ
เปิดครับบอสเปิดครับ
กระโปรงหลังอะเห็นว่า
เปิดครับ
เออเออได้ไหมรูปนั้นได้ไหม
เชียอะไรเนี่ย
ผมไม่รู้ว่าได้ไหม
ลองดูสิ เออ สรุปยังไงครับพี่เรื่องรถชนอ่ะ
นี่ครับก็ตอนนี้ก็รอ
พี่ก๊อปเบอร์เลยนะ
ศูนย์สี่ตัวครับ
เดี๋ยวผมส่งให้แทนน้องครับ
อ่ะฝากฝาก LK ว่างครับขอหลักฐานหน่อยในกรณีที่เราชนหลายทีชนพังขอด้วยครับ
เนี่ยเห็นฝากระโปรงหลังเปิดแค่นี้บอสเอามุมผมอะ
ไอคอนขวามือที่แจ้งเตือนมาครับ
เออโอเห็น
บททนายบททนายบททนาย
คือน้องน้องโดนชนมา ไม่ได้ไม่ได้โดนไม่ได้ไปชน
ผมก็ต้องชนกลับอยู่แล้วก็ต่างคนต่างชน
โอ้งั้นก็เอาหลักฐานที่น้องผมไปชนก็ได้ครับ มีมีไหม
ช้าขอดูหลักฐานรถมึงพังหน่อยที่บอก
โอ้ผมไม่ได้ไม่ได้ถ่ายไว้หรอกพี่
ไม่หลักฐานรถพังไอ้บีมาเห็นปะบอส บีเห็นปะ
เปิดมีปะ
พังอ่ะขอหน่อย
เอ้ยเปิดนี่หว่าไม่ใช่บี
พี่พี่ดูในกลุ่มที่ผมส่งไปไปเดี๋ยว
รถฟังกูนะถ้ามันถ้ามันไม่ได้จริงอ่ะไม่เป็นไรอย่า
ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยไม่ให้
ถ้าไม่ได้มึงฟังกูถ้ามันไม่ได้ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยมึงเจอที่งัดร้านงัดเลินที่อะไรอ่ะมันออกจากมันออกจากที่งัดร้านก็เล่าแม่งเรื่อยๆเลย
ถ้านั้นก็ต้องที่อิงหลักฐานนะเพราะฝั่งเราเมื่อกี้เราบอกว่าเราใช่ไหม
เว้ย เนี่ยไอ้เหี้ย
แต่ฝั่งเขาอ่ะรถเขาพังแทน
ไอ้เหี้ยจะโชว์บททนายแบบรอด
เจนรถที่ชนน่าจะเป็นรุ่น อา สามห้า ไปนะครับดังนั้น ถ้าไม่มีอะไรเรื่องรถชนก็
อ๋อมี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 อีกเรื่องครับพี่เรื่องด่าในการร้านครับพี่มีอยู่ครับ
ไหนครับ
ของใครอีกวะ
ร้านไหนทำมาใช้วอลเลย์ได้เลยครับเอาวอลเลย์
มันกี่วันพี่ก๊อฟ
เฮ้ยนายนายไม่ต้องส่งมาเลยน้อง
สองวันนับจากวันที่โดนครับ ก็คือโดนตอนทุ่มหนึ่งวันที่หนึ่งก็ส่งได้ถึงวันที่สามวันที่ทุ่มหนึ่งแค่นี้ไม่เกินนี้
อืมส่งเลยน้องเรามีอยู่แล้วเรามีหลายหลายหลายอยู่แล้ว
มีเหรอวะของใครวะของกูเลย
มาส่งวอลเลย์ได้เลยครับไม่จำเป็นต้อง
ได้ครับพี่ก๊อฟ
ใช้ในเมืองได้ครับ
ของใครวะ
ticket มาเลยนะมี ticket ให้เปิด
ของใครวะกันร้านอ่ะ
ที่เราดู
ตีมือไปก่อนตีมือส่งไปก่อนเนียนเนียนเนียนน้อง
โอเควะ
ดูหลอนไปก่อนให้มันผวาให้มันผวาเล่น
บอสครับแต่แต่มันมีเวลาบอกอยู่นะครับ
เฮ้ยบอสปล่อยปล่อยเหอะจริงมันไม่ได้อยู่แล้วเราออกไปเล้าแม่งต่อเลยจริง
ไอ้นายลบวันที่ได้ไหมน้องเปลี่ยนเป็น
บอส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 อย่าบอส
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเล้าแม่งต่อเลย
ไม่ไม่
ไปเล้าแม่งดีกว่า
ว่าเดี๋ยวก็โดนตัดไปนั่งเล่นคอม เอ ไอ อะไรนะ
ดูเฮ้ยไอ้นายส่งไปเลยก็ได้น้องส่งไปเลยตามวันที่อ่ะเผื่อเขามึน
นั่งคอม เอ ไอ
ลั่น
ไปนั่งโดนตัดนั่งหน้าคอม
เดี๋ยวไปนั่งหน้าคอมมี
ไม่มีไม่มีไม่ตัดไม่ตัดส่งไปเลยส่งแบบมึนๆน่ะไม่ต้องตัดอะไรทั้งนั้นน่ะส่งไปเลย
ส่งไปเผื่อได้เว้ยเผื่อได้
ไม่ไม่กูอยากรู้ว่ามันถือโทรศัพท์ในในรถได้ไหม
ถือได้ถือได้ถือได้พี่ถือได้
เดี๋ยวออกไปมึงเตรียมรถเตรียมรถบัมรถดิ
ถือได้แล้วก็พี่สามารถเอ่อจริงๆมันก็ทำเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งก็ได้เอาจริงอ่ะเดี๋ยวถือโทรศัพท์ชัวร์กว่า
แต่เดี๋ยวเราแกล้งจอดรถคุม
เออแกล้งจอดรถมาหน่อยมาหน่อยมาถือโทรศัพท์ไม่ในรถมาถือโทรศัพท์ในรถหน่อย
ไม่ไม่มันทำไม่ได้มันทำไม่ได้ละมัน
มันเป็นจุดเบิกรถอ่ะ
สุดท้ายเขาก็ดูเจตนาเราตั้งใจไม่ให้ออกอยู่ดี
ไม่เดี๋ยวเรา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 ไม่ปกติเดี๋ยวมันก็หลุดไปเองอ่ะ
เออมึงเชื่อกูดิมันทนไม่ได้ทุกวันหรอกไอ้เหี้ยคนเหี้ยจะยอมให้โดนด่าทั้งวี่ทั้งวันในสัตว์ไม่มีหรอกไอ้เหี้ยมึงด่ามันนั่งด่ามันทุกวันอ่ะไอ้สัตว์เดี๋ยวก็เออเองอ่ะ
กูหาบอลว่าบอลไม่นั่งตัดนั่งนั่งเล่นคอมอีก
เออรูปนั้นอย่างฮา
แล้วรอบนี้ไปนั่งตัดใส่แอป Photoshop อ่ะ
airdrop มีคนเข้าไปดูปะเนี่ย
ดูอยู่อยู่
เนี่ยครับพี่
พี่ airdrop ไม่เล่นใช่ไหมพี่
เงียบผมโดน
การทำการรับหน่อยครับโอ้จะหาได้หลักฐานอย่างเดียวเลยใครมันเออนั่งถ่าย
ไหนส่งที่ไหน
ตลอดเวลา
สวยครับบอส
ไอ้นั่นของพี่ไงดูดิ
ไปแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ปล่อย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 หน่อยรู้อยู่ไหม
เสียใจด้วยครับเวลามันเลยมาสี่สิบนาทีแล้ว
อ๋อเวลาเลยแล้ว
แย่จัง
มีมีป่ะเพื่อน
มี
เวลาได้สองวันนะจากเกิดเหตุนะแปลว่ามึงต้องส่งมาก่อนสี่ทุ่ม
มีป่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนายพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มีป่ะไม่มีแล้วเนาะ
ไม่ไม่มีไม่มีแล้วบอสไม่มีแล้วครับ
ไม่มีตามนี้นะครับงั้นรอบหน้าเราด้วยนะครับพยายามจะลงไปลง
แย่จังไปเว้ยไม่เป็นไรเว้ยน้อง
มึงรอเลยเนี่ยมึงรอเลยมึงรอเลยไอ้สัตว์มึงวิ่งออกมารอเลยไอ้เหี้ยมึงรอเลยไอ้สัตว์